จวงจื่อ ปรมาจารย์ฝ่ายเต๋าลำดับถัดมาจากท่านเล่าจื่อ ท่านแซ่จวง เดิมชื่อว่าโจ เป็นชาวรัฐซ่ง ประวัติของท่านไม่มีบันทึกไว้ชัดแจ้ง แต่น่าจะมีชีวิตเมื่อราว สองพันสามร้อย ปีที่แล้ว ท่านได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในสามจอมปราชญ์แห่งสำนักคิดฝ่ายเต๋า จวงจื่อได้สืบทอดและพัฒนาต่อยอดแนวความคิดของเล่าจื่อ แนวคิดของท่านถูกรวบรวมไว้ในคัมภีร์ซึ่งเป็นชื่อเดียวกับท่านคือจวงจื่อ จวงจื่อท่านมีชื่อเสียงในการเป็นนักคิด นักปรัชญา และนักเขียน ท่านเคยรับราชการในตำแหน่งเล็กๆ เป็นพนักงานดูแลสวนต้นรัก แต่ไม่นานก็ลาออก ท่านเป็นปราชญ์ที่มีฐานะยากจน แต่กลับมีความสุขสงบใจ มีความเป็นอิสระเสรี ไม่ถูกผูกมัดจากกรอบของสังคมปุถุชน จวงจื่อแสดงแนวคิดที่แหกคุณค่า กฎเกณฑ์ จารีต กรอบและแบบแผนในการดำเนินชีวิตเพื่อค้นหาความจริงแท้ เพื่อปลดปล่อยตัวเองสู่อิสรภาพ จนหลายครั้งท่านดูเหมือนเป็นคนประหลาด แม้กระทั่งนั่งเคาะถังไม้ แหกปากร้องเพลงในงานศพของภรรยา ดังที่มีเรื่องปรากฏว่า เมื่อภรรยาของจวงจื่อเสียชีวิตลง ฮุ่ยจื่อก็ไปแสดงความเสียใจและคารวะศพ กลับพบว่าจวงจื่อกำลังนั่งเหยียดขาเคาะถังไม้พลางร้องเพลง ฮุ่ยจื่อจึงตำหนิว่า การไม่ร่ำไห้ต่อการจากไปของภรรยาก็นับว่าเลวร้ายพอแล้ว แต่ยังมานั่งเคาะถังไม้ร้องเพลงเล่นเช่นนี้อีก นี่ออกจะเกินไปแล้วไม่ใช่หรือ จวงจื่อกลับตอบไปว่า ท่านผิดเสียแล้ว เมื่อนางเสียชีวิตลงนั้น ท่านคิดหรือว่าข้าจะไม่รู้สึกเศร้าโศกเสียใจเช่นเดียวกับคนอื่นๆ แต่เมื่อข้าได้มองย้อนถึงต้นกำเนิดของนาง กระทั่งการก่อนที่นางจะถือกำเนิด ไม่เพียงแค่การก่อนที่นางจะถือกำเนิด แต่เป็นการก่อนที่นางจะมีรูปกาย ไม่เพียงแค่การก่อนที่นางจะมีรูปกาย แต่เป็นการก่อนที่นางจะมีจิตวิญญาณ ท่ามกลางความมหัศจรรย์เร้นลับ มีความเปลี่ยนแปลงอุบัติขึ้น และนางก็มีจิตวิญญาณ เกิดความเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง และนางก็มีรูปกาย เมื่อเกิดความเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง นางก็ถือกำเนิดมา ความเปลี่ยนแปลงได้ไหลเวียนสืบเนื่องไป จนเมื่อนางได้สิ้นชีวิตลง ชีวิตไม่ผิดอะไรกับความเปลี่ยนแปลงของฤดูกาลทั้งสี่ ฤดูใบไม้ผลิ ร้อน ร่วง หนาว บัดนี้นางได้นอนสงบในห้องอันกว้างใหญ่ หากข้ายังคร่ำครวญร่ำไห้ ก็แสดงว่าข้าไม่เข้าใจอะไรเลยเกี่ยวกับชีวิต แนวคิดสำคัญของจวงจื่อคือความอิสระเสรี การใช้ชีวิตอย่างอิสระเสรีเป็นสิ่งที่จวงจื่อพัฒนาต่อยอดจากท่านเล่าจื่อ ภาวะอิสระเสรีของจวงจื่อนั้นคล้ายกับภาวะตื่นรู้ของนิกายเซน หรือภาวะพระอรหันต์ของนิกายเถรวาท ภาวะอิสระเสรีนั้นเป็นภาวะหลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวง เมื่อหลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวง ซึ่งปุถุชนทั้งหลายหลงยึดติด ชีวิตจึงมีเสรีภาพอย่างแท้จริง จวงจื่อสอนให้ดำเนินชีวิตไปตามครรลองของเต๋าหรือกฎธรรมชาติ แม้ตัวของจวงจื่อเองก็ใช้ชีวิตอย่างสันโดษ อาศัยอยู่ในกระท่อมน้อยในป่าใกล้เชิงเขา สวมใส่เสื้อผ้าขาดขาด รองเท้าก็เป็นรูโหว่ จวงจื่อไม่เลือกชีวิตที่ร่ำรวยสูงศักดิ์หรือมีอำนาจ ท่านเลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างสมถะ สันโดษ เพื่อที่จะมีอิสระเสรีตามวิถีแห่งธรรมชาติ เป็นที่ทราบโดยทั่วกันว่า จวงจื่อนั้นเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถสูง และสิ่งนี้ก็เป็นที่ขจรกระจายไปถึงหูกษัตริย์ผู้ครองแคว้นฉู่ พระองค์จึงได้ให้ทูตสองคน นำของขวัญมาเพื่อชักชวนจวงจื่อให้ไปเป็นเสนาบดี จวงจื่อซึ่งกำลังใจจดจ่ออยู่ที่เบ็ดตกปลา ไม่ได้หันศีรษะมายังทูตทั้งสอง แต่กลับตั้งคำถามว่า เราเคยได้ยินว่าในแคว้นฉู่ มีเต่าศักดิ์สิทธิ์อยู่ตัวหนึ่ง ซึ่งได้ตายมาแล้วกว่า สามพัน ปี องค์กษัตริย์ได้ห่อเต่านั้นไว้อย่างดี เก็บไว้ในกล่อง วางบนที่สูงในห้องโถงภายในวิหารบรรพบุรุษ ท่านคิดว่าเต่าตัวนั้นอยากตายแล้วมีคนมาบูชากระดองของมัน หรือเต่าอยากจะมีชีวิตกระดิกหางอยู่ในโคลนตม เต่าคงอยากมีชีวิตและกระดิกหางอยู่ในโคลนตมมากกว่า ทูตคนหนึ่งตอบ จวงจือจึงกล่าวกลับไปว่า ถ้าอย่างนั้นก็ขอเชิญท่านกลับไปได้แล้ว ปล่อยเรากระดิกหางในโคลนตมต่อไปเถิด จะเห็นว่าจวงจือคือบุคคลที่ไม่ยอมรับหรือไม่เป็นไปตามมาตรฐานต่างๆของสังคม แต่กระนั้นเขาก็สามารถดำรงชีวิตได้อย่างเรียบง่ายเป็นปกติสุข ซึ่งบุคคลที่ผลประโยชน์ ลาภยศ ชื่อเสียง โทษทัณฑ์ หรือแม้แต่กระทั่งความตายก็ไม่อาจก่อกวนให้เกิดความร้อนรนกระวนกระวายได้นั้น เป็นบุคคลที่นับได้ว่าเขาผู้นี้เป็นอิสระชนได้อย่างแท้จริง ในคัมภีร์จวงจือเรื่องนกออกขู่นกหงส์ก็สะท้อนให้เห็นว่าจวงจือนั้นไม่ได้ลุ่มหลงในยศถาบรรดาศักดิ์เลย ดังที่มีเรื่องเล่าว่า หลังจากที่หุยจือรับตำแหน่งมหาเสนาบดีที่เมืองเหลียง จวงจือจึงได้เดินทางไปเยี่ยมเยือนในฐานะเพื่อน มีคนบอกหุยจือว่าจวงจือจะมาแย่งตำแหน่งไปจากท่าน หุยจือฟังแล้วตกใจ ออกคำสั่งให้ตามหาจวงจือ ค้นหาทั่วเมืองสามวันสามคืนแต่กลับไม่พบ แต่ทว่าจู่ๆจวงจือก็มาพบกับหุยจือ แล้วกล่าวอย่างสำรวมว่า ทางใต้มีนกชนิดหนึ่งคล้ายหงส์มีนามว่าหยวนฉู ท่านเคยได้ยินไหม จวงจื่อถาม จากนั้นจวงจื่อก็เล่าต่อว่า เมื่อหยวนฉูกางปีกออกเพื่อบินจากทะเลใต้ไปยังทะเลเหนือ ระหว่างทาง ถ้าไม่พบกับต้นอู่ถงที่สูงเด่นเป็นสง่าก็จะไม่เกาะ ถ้าไม่เจอลูกไผ่อันหายากก็จะไม่กิน ถ้าไม่ใช่น้ำบริสุทธิ์ก็จะไม่ดื่ม วันหนึ่งนกออกซึ่งเป็นนกชนิดหนึ่งที่มีพฤติกรรมคล้ายอีแร้ง พบซากหนูตายเหม็นเน่า มันแหงนหน้าเห็นนกหยวนฉูบินผ่าน จึงจ้องมองด้วยความระแวดระวัง กลัวว่านกหยวนฉูจะมาแย่งเหยื่อไป แถมยังส่งเสียงขับไล่ชิ่วชิ่ว เช่นเดียวกับตอนนี้ที่ท่านต้องการใช้อำนาจมหาเสนาบดีของรัฐเหลียงมาข่มขู่ขับไล่ข้าใช่หรือไม่ เรื่องนี้จวงจื่อเปรียบตัวเองเป็นนกหยวนฉูที่มีอุดมการณ์อันยิ่งใหญ่และวิสัยทัศน์อันกว้างไกล ตรงข้ามกับหุยจื่อผู้ลุ่มหลงยศถาบรรดาศักดิ์เฉกเช่นเดียวกับนกออกที่เห็นหนูตายอันเน่าเหม็นเป็นสิ่งทรงคุณค่า อีกเรื่องเล่าหนึ่งซึ่งปรากฏในหนังสือของท่าน ที่สะท้อนแนวคิดของการบรรลุสู่อิสรภาพ เป็นเรื่องของหนันหลงฉูผู้ซึ่งดันด้นเดินทางไปเยี่ยมคารวะท่านเล่าจื่อด้วยความหวังจะได้รับคำตอบคลี่คลายปัญหาชีวิตของตน เมื่อหนันหลงฉูไปถึง เล่าจือก็ถามขึ้นในทันใดว่า เหตุใดท่านจึงพาผู้คนมามากมายเยี่ยงนี้ หนันหลงฉูหันไปมองรอบกายด้วยความประหลาดใจเพื่อดูว่ามีใครอยู่เบื้องหลังของตนบ้าง แต่กลับหามีผู้ใดไม่ ผู้คนมากมายที่เขาพามาด้วยนั้น แท้จริงก็คือบรรดาความคิดความเชื่อเก่าๆ ในเรื่องที่ผิดถูก ชั่วดี ชีวิตและความตาย นั่นหมายถึงการที่มนุษย์ต้องปลดเปลื้องสัมภาระแห่งคุณค่าเก่าๆที่เขาแบกพาไปด้วยทุกแห่งหนเสียก่อน จึงอาจบรรลุถึงอิสรภาพที่แท้จริงได้ ตำราของท่านที่ชื่อว่าจวงจื่อนั้นได้กลายเป็นหนึ่งในคัมภีร์อมตะแห่งลัทธิเต๋าอย่างเป็นทางการในราชวงศ์ถัง แนวการประพันธ์ของจวงจื่อมักใช้รูปแบบการเล่านิทานบรรยายอุดมคติของตนทำให้ผู้อ่านเพลิดเพลินไปกับอารมณ์ของตนโดยไม่รู้ตัว กลวิธีการเขียนก็มีความพลิกแพลงตื่นเต้นลึกลับซับซ้อน เป็นหนึ่งในหนังสือที่โดดเด่นที่สุดของหนังสือปรัชญาทั้งหลายในประวัติศาสตร์จีนและยังมีฐานะสำคัญในประวัติวรรณกรรมของจีน หนังสือเรื่องจวงจื่อร่วมกับหนังสืออีกสองเรื่องได้แก่เต้าเต๋อจิงและอี้จิง รวมเป็นหนังสือสำคัญสามเล่มที่สะท้อนถึงคุณค่าของลัทธิเต๋าซึ่งเป็นปรัชญาแนวธรรมชาตินิยมได้อย่างดีที่สุด